สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับ เย่เย่เย่ <laughs> ก็เทปนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับ louisvuitton เช่นเคยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย louisvuitton นี่ไม่ใช่สปอนเซอร์ของช่องนะครับนะไม่ใช่สปอนเซอร์หลักใดๆทั้งสิ้น ซื้อเองเสียตังค์เองชอบเองเจ็บตัวเองทุกอย่างหมดเลยนะครับนะแล้วก็แบบมีใจรักกับแบรนด์นี้จริงๆนะครับนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนี่ก็คือเราก็ไม่ใช่คนดังคนอะไรนะครับนะก็ไม่ใช่ดาราไม่ใช่เซเลบนะฮะเขาคงไม่ได้แบบว่ามาสปอนเซอร์ให้เราอยู่แล้วนะครับทุกคนก็นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างที่รีวิวก็เป็นของที่ชอบแล้วก็ใช้จริงนะครับนะใช้จริงๆนะฮะโอเคก็วันนี้นะครับสำหรับใบนี้เนี่ยเป็นใบที่ต้องย้อนกลับไปแบบนานมากๆเหมือนกันแล้วเหมือนเพราะว่า เป็นใบที่ได้มาก่อนที่จะทำช่อง YouTube อีกด้วยซ้ำนะครับก็เลยไม่มีใบนี้เนี่ยมานั่ง รีวิวมาแกะกล่องมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าได้มาก่อนที่จะทำช่องอีกนะฮะก็เลยยังไม่ได้หยิบจับมาที่จะมาทำคลิปมามามาทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วันนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนฤกษ์ดีเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้มาแบบนานเหมือนกันนะฮะด้วยความที่หลังๆเนี่ยก็คือเป็นคนที่เล้งบอกว่าพกของน้อยไม่ได้พกของเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะชอบแต่กระเป๋าใบจิ๋วๆซื้อซื้อแล้วก็ใช้แต่กระเป๋าใบเล็กๆใบจิ๋วๆที่ใส่ของไม่ค่อยได้ไงแต่วันเนี้ยเราจะมาเริ่มพูดกับกระเป๋าที่มันใส่ของได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นของที่ ที่แบบว่าถ้าซื้อแล้วอ่ะก็คือยังใช้งานได้หลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็เลยหยิบยกใบนี้มานะครับนี่ พูดซะเยอะแยะก็คือใบนี้จ้า Niche บี บี ของ louisvuitton นะครับเป็นใบที่มีมานานแล้วจริงๆอ่ะเนี่ยคือมาแกะที่จะเปิดมาถ่ายคลิปอ่ะคือแหกโฮโลดูอ่ะคือหนึ่งเจ็ดนะใบเนี้ยเนี่ยใบเนี้ยคือปีหนึ่งเจ็ด ก็คือยังใหม่อยู่มากๆเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับใช้น้อยคือจริงๆใบนี้ก็ตอนนั้นก็ซื้อเนี่ยแหละก็คือมาแบ่งกับมามาใช้กันเนี่ยแหละเพราะว่าด้วยความที่ทรงมันเป็นแบบ boxy นะครับช่วงนั้นย้อนกลับไปก็จริงๆแล้วก็ ตั้งแต่ตอนนู้นยันตอนเนี้ยก็ยังเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่มันเป็นทรงกล่องทรงบล็อกบล็อกกันอยู่นะทั้งเล้งทั้งมาทั้งอะตอมนี่คือชอบทรงพวกนี้กันแบบทุกคนเลยนะครับนะ เราก็เลยได้ใบนี้มาซึ่งใบนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาดีไซน์ออกมาเพื่อจะให้ไว้ใส่พวกเครื่องสำอางเวลาแบบออกไปเดินทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนแบบระหว่างเราเดินทางไปเมืองนอกหรือไปต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ใบเนี้ยเป็นใบที่ไว้เก็บใส่พวกเครื่องสำอางต่างๆไงเออนะครับแต่เราอ่ะก็คือซื้อมาเราไม่ได้เอามาใส่พวกเครื่องสำอางหรือพวกพวกผลิตภัณฑ์สกินแคร์อะไรต่างๆนะเราเอาไว้ใช้มาเป็นกระเป๋า everyday use เลยแบบว่าไว้ใช้แบบออกไปข้างนอกใส่ของแบบขึ้นเครื่องลงอะไรอย่างเงี้ยเราใช้เป็นกระเป๋าแทนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยก็คือใบนี้นะครับ Niche บี บี ที่จะมานำเสนอกันในวันนี้นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงแล้วจุของได้มากน้อยเพียงใดนะครับจริงๆแล้วเนี่ย นี่นะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะเล้งเก็บกระเป๋าอ่ะจริงๆเล้งไม่ได้เก็บกระเป๋าเอาถุงผ้ามาคลุมนะเพราะว่าเล้งจะเอาให้มันแบบโดนอากาศอะไรเงี้ยที่ที่เป็นอากาศที่ถ่ายเทนะครับโอเคมันจะมีปัญหาเรื่องฝุ่นบ้างถ้าเกิดแบบว่าตู้เราที่เราเก็บหรือที่เราวางมันอาจจะแบบ ไม่ได้มีที่ที่ปิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องเอาพวกไม้แบบพวกปัดขนแบบปัดฝุ่นอะไรเงี้ยมาปัดปัดปัดบ้างเงี้ยนะคะนี่เล้งจะยัดอย่างนี้ไว้ทุกใบเลยก็คือ dust bag ของแต่ละใบของแต่ละชิ้นน่ะเล้งจะยัดใส่ในกระเป๋าใบใบใบนั้นๆเพื่อไม่ให้เป็นการหลงลืมว่าเฮ้ยมันของใบไหนกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นของของมันแบบตั้งแต่มาจากช็อปเลยนะครับแล้วเราก็จะยัดพวกนุ่นพวกอะไรที่นุ่มๆไว้เพื่อจะดันทรงมันไว้นะครับนะอันนี้ก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับจะทำอย่างนี้ทุกใบเลยนะฮะอ่ะเปิดมามันก็จะเป็นช่องโล่งๆเลยแล้วก็จะมีที่แบบเสียบของอาจจะเป็นพวกเสียบพวกแปรงเล็กๆ cotton bud หรืออะไรก็แล้วแต่จริงๆที่เขาดีไซน์มานะครับเนี่ย แล้วก็เนี่ยใส่ของอะไรตรงนี้ก็ได้ในซิปเนี่ยนะครับเนี่ยโฮโลเนี่ยหนึ่งเจ็ดจ้ะ สามหนึ่งหกเจ็ดอ่ะใบหวยสามหนึ่งหกเจ็ด <laughs> นะครับเนี่ยก็คือซื้อมานานมากๆแล้วนะฮะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้มันเลยนะครับนี่ก็คือช่องมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆแล้วก็ข้างในจริงๆแล้วเห็นเป็นสีครีมครีมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เลอะเทอะง่ายขนาดนั้นนะครับเนี่ยก็คือการเวลาผ่านไปประมาณกี่ปีแล้วอะสองปีกว่าจะสามปีแล้วอะมันก็ยังยังโอเคอยู่นะครับนะนี่ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันใส่ของอะไรในนี้ได้บ้างนะครับเพราะเห็นอย่างเงี้ยจริงๆมันจุจริงๆนะเพราะว่าด้วยไซส์แล้วก็ขนาดเนี่ยคือมันเป็นทรงที่กำลังน่ารักอะนะครับนะมาเรามาดูกัน ถือเวลานี้แล้วเนาะ อ่าถุงเดิมนะครับนี่เอามา ดูกันว่าใส่แล้วจะเป็นยังไงนี่ก็คิดว่าเป็นถุงพวกเครื่องสำอางของคุณผู้หญิงไปแล้วกันนะครับนะอ่ะนี่ กระเป๋าสตางค์ใบยาวนะครับ นะจ๊ะนะจ๊ะนี่ใส่เข้าไป อ่ะกุญแจรถเช่นเคยนะครับนี่ มือถืออีกหนึ่งเครื่องนะครับอ่ะใส่ไป นะจ๊ะ หูฟังเหมือนเคยครับใส่ไปนี่มันก็จะประมาณนี้แล้วจริงๆมันยังใส่ของได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะอ่ะ อ่ะกระดาษกระดาษเปียกแล้วกันนี่นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันก็ยังใส่ได้อีกนะครับนี่เล้งใส่แต่แบบ คือใส่แบบหยิบง่ายๆเลยอ่ะไม่ได้แบบว่าหยิบลำบากนะครับมันก็จะใส่ของได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับนี่ แล้วก็ปิดไว้จ้า นี่นะครับ คือถ้าเกิดเป็นคนแบบไม่ได้หยิบของบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับเพราะจริงๆไปเนี่ยมันมีทั้งก็ข้อดีของมันก็อาจจะแบบว่าน้ำหนักเบานะครับใส่ของได้เยอะ ส่วนข้อเสียของมันเนี่ยเดี๋ยวอ่ะพูดเลยแล้วกันเนาะจะได้เดี๋ยวไม่ลืมมันไปจริงๆข้อเสียของมันเนี่ยคือมันเปิดลำบาก เวลาเล้งใช้อ่ะเล้งจะเอาไอซิปมันเนี่ยเปิดไว้อย่างนี้ไว้ ไว้ข้างๆอย่างเงี้ยแล้วก็ถือเอาแล้วเวลาจะเอาแล้วก็ลวงๆนิดนึงเนี่ยพวกหยิบมือถืออะไรอย่างเงี้ยไงแต่ของเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่เยอะขนาดนี้นะครับเพราะว่าด้วยความเล้งไม่ได้เป็นคนพกของเยอะไงที่บอก นะครับมันก็จะหยิบของยากนี่คือข้อเสียของมันเลยนะครับข้อเสียที่สองก็คืออ่ะพอเราใส่ของเยอะขึ้นมาปุ๊บอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะตึงดึงขึ้นมาเลยเห็นปะครับเนี่ยเนี่ยมันจะดึงมันจะตึงขึ้นมาเลยนะครับ พอเราติดกับสายไปอ่ะมันก็จะยิ่งทำให้มันแบบตึงอยู่เงี้ยเห็นปะเนี่ยมันจะตึงขึ้นมาแล้วบางทีเรารู้สึกว่าแบบหุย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 น้องตึงขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะดูแบบอุ้ยน้องจะพังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งจริงแล้วมันก็ไม่พังหรอกแต่มันก็จะทำให้แบบ รู้สึกแล้วว่าแบบอุ้ยใส่ของเยอะแล้วรู้สึกแบบหวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะประมาณนี้เนี่ยข้อเสียของมันนั่นแหละนะฮะ แล้วก็ใบเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าหลายๆคนเห็นอ่ะเล้งก็จะเอาไอ้ตัวสาย Strap U ของ Louis Vuitton เนี่ยมาติดด้วยเพราะว่ามันก็จะได้เป็นเพิ่มฟังก์ชันในการแบบสะพายขึ้นไหล่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือแบบจะ cross body ก็ได้เนี่ย เราก็มาติดแบบนี้เราก็สะพาย ได้เลยนะครับเห็นปะพอมันดึงปุ๊บมันจะตึงไงเห็นไหมเนี่ยมันจะตึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ นี่มันก็เพิ่มทำให้แบบดูสปอร์ตขึ้นดูน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ดูเป็นกระเป๋าแบบ ใส่แค่เครื่องสำอางอย่างเดียวจริงๆมันก็เดี๋ยวนี้กระเป๋ามันเอามาปรับใช้ได้หลายแบบแล้วแต่เราจะ adapt ใช้อะไรเงี้ยนะครับแล้ววันนั้นเล็กก็เอาอันนี้มาติดแล้วเนี่ย นี่เห็นไหมจบง่ายน่ารักเห็นป่ะสปอร์ตเวอร์เก๋ๆจบจบจึ้งเห็นไหมเราก็ได้กระเป๋าเก๋ๆที่แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามา adapt ใส่นั่นใส่นี่เติมแต่งไปแล้วแต่สไตล์เราอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่น่าใช้แล้วก็ราคาไม่ได้แรงมากตอนนั้นเล้งจำได้ว่าซื้อมาประมาณแบบ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าที่เอ่อทางเว็บไซต์นะครับของอเมริกาเนี่ยก็คือถ้าเป็น ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ เหรียญสหรัฐนะครับอืม ก็ราคาก็ขึ้นมาประมาณหนึ่งก็เป็นกระเป๋าหลุยอีกใบหนึ่งที่ราคาไม่ได้โหดร้ายมากจนแบบจนเกินไปนะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบหากระเป๋าใหม่ๆทรงที่เป็นแบบ boxy boxy แบบเนี้ยนะครับนะเป็นกล่องๆเป็นทรงอย่างเงี้ยแล้วก็ถือได้ด้วยแล้วอาจจะหาสายอะไรมาใส่เนี่ยก็ใบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่อ่าน่าลองน่าใช้อยู่แล้วตอนนี้เขาก็มีออกไซส์ที่เป็นแบบไซส์มินินะครับมันเรียกว่า Niche Mini นะครับเป็นใบเล็กลงมารู้สึกว่าแปดร้อย แปดร้อยกว่าเหรียญนะครับยังจำราคาแบบไม่ได้เท่าไหร่แล้วนี่นะครับก็จะประมาณนั้นลองไปดูกันอาจจะไอใบนั้นก็น่ารักดีแต่เล้งเคยไปดูที่ช็อปแล้วอะคือไปถามมาหลายช็อปมากอะเขาบอกว่าไม่มีของเลยของหมดนะครับตอนนี้ก็คือยังหมดอยู่เออพอเล้งอยากเห็นว่า ไซส์มันประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่เล้งคิดว่าไซส์มันน่าจะพอๆกับไอกระเป๋าใส่เครื่องประดับของ Louis Vuitton ที่เล้งมีอยู่ใบหนึ่งเนี่ยเล้งว่าน่าจะพอๆกันแต่อาจจะใหญ่กว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยน่าจะใหญ่กว่าอีกนิดนึงอ่ะแต่น่าจะแบบ ระหว่างกลางอ่ะเออนะครับโอเค ก็วันนี้นะครับก็มาให้ทุกคนชมใบนี้กันนะครับนะหลังจากที่มีน้องมาเป็นเวลานานมากเราก็คือไม่เคยได้เอามาอวดโฉมเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกับกระเป๋าใบนี้นะครับนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย